สวัสดีจ้าพี่น้องโอ้ย แซ่บครับไป ตำมั่วแค็ปหมูจ้าไป อืม อือหือ เห็ดหูหนูสาว อือหือ อืม เลิศครับ อืมจะต่อไม่เหมือนไงพี่น้อง ปะโถ ปะโถปะโถพี่น้องไป อือหือ อืม อืม อือหือ ขี้เดียดสีปากเจ้าของนะพี่น้องนะแดงแป๊ดเลย อืมพี่น้อง แคบหมูตอนเอฟเอจ้ะ อืม กรุบกรุบครับพี่น้องอือหือ อือหือ อุ้ยพี่น้องเลย อืม ขอสดน้ำอย่าคำนะจ๊ะ อือหือ อืมขนาดน้ำมันทำห่วงกระแสบแสบพี่น้อง อืม โอ้ อืม อือหือ เบิ่ง โอ้ย อืม มาใหม่พี่น้อง เนาะ เดี๋ยวคำนะจ๊ะเด้อแล้วก็จะไปกินน้ำหนีทากันโอ้ย อืม โอเคจ้าบ๊ายบาย ฝากกดหัวใจด้วยนะจ๊ะ